เรานะครับ ผมคิดว่าในยุค New Normal เนี่ยคนพิการจะต้องปรับตัวนะครับ ยังไงเทคโนโลยีต้องอยู่กับเราไปตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ปรับตัวเราจะตกขบวน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ ทั้งคนพิการแล้วก็ผู้ดูแลเนี่ยจะได้ประโยชน์จากตรงนี้มาก โดยเฉพาะเรื่องการค้าขายออนไลน์เนี่ยตอนนี้เนี่ยเรากำลังที่จะมีเรื่อง Social Enterprise นะครับธุรกิจเพื่อสังคมสำหรับคนพิการเนี่ยนะครับเรากำลังผลักดันเรื่องนี้กันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่เราได้อบรม สองหมื่น คนเนี่ยแล้วแต่ละกลุ่มจะได้อบรมประมาณ สี่พัน ถึง สามพัน คน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ การที่เราจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนเนี่ย เราจะไปเน้นให้เขาสงเคราะห์หรือเงินบริจาคอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เราจะต้องมีธุรกิจที่ยั่งยืนเพื่อสังคม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่า เราจะต้องคนพิการต้องลุกขึ้นมาเป็นนักธุรกิจนะครับ แล้วโดยเฉพาะการขายออนไลน์อย่างที่คุณภพพูดเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะทำให้เรา ขายได้ง่าย และสามารถที่จะอยู่จากกับบ้านก็ได้ ไม่ต้องเดินทางออกจากบ้าน เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่า นะครับที่เป็นโครงการที่ดีโดยเฉพาะการขายผ่านออนไลน์ ไลน์ Official อย่างเงี้ยที่เราจะสอนหรือขายผ่าน Facebook หรือตอนนี้ที่กำลังดังมากสุดคือสอนผ่าน TikTok นะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะมีการสอนพวกนี้มากขึ้น นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆนะครับ หรือแม้แม้แต่การจ่ายเงินเนี่ยผ่าน Alipay อะไรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ควรที่จะมีการสอนพัฒนาแล้วก็ให้คนพิการเนี่ยได้ทราบเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะ มีเรื่อง story เรื่องราวของคนพิการเนี่ยจริงๆแล้วขายได้ขายได้ดีด้วยนะครับ เราไม่ต้องขายความสงสารแต่เราขาย story เรื่องความสามารถของคนพิการเรานะครับ อย่างที่ผมไม่เห็นของคุณภพเนาะ ไปอยู่ที่ King Power เนี่ยนะครับ เราสู้กับ สินค้าตัวอื่นได้ได้อย่างดีได้อย่างสง่างามได้เลย เพราะฉะนั้นเราควร นะครับพัฒนาสินค้าเราด้วย อีกอันนึงที่อยากให้สอนเพิ่มเติมคือเรื่องการถ่ายรูปนะครับเนี่ย จากมือถือเราแค่นี้แหละ นะครับ ไม่ต้องไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือ แต่ทำยังไงให้มันออกมาแล้วสวยนะครับงั้นถือว่าโครงการนี้ถ้าเรา ร่วมกันแล้วก็พัฒนาคู่มือออกมาให้ดีๆเนี่ยนะครับ มันจะได้ประโยชน์มากนะครับเพียงภายในสองวันหรือสามวันเนี่ยแต่เราใช้งบประมาณให้มันเกิดประโยชน์กับคนพิการจริงๆ แล้วอยากให้ กลุ่มคนพิการทุกคนคือคัดสรร คนที่อยากมีความรู้จริงๆตรงนี้นะครับ เพื่อไปต่อยอดจริงๆ ขอบคุณครับ
มีใครต้องการเสริมไหมฮะ
เดี๋ยวขอนิดนึงครับ
อ่า
ครับอีกเรื่องหนึ่งครับลืมไปครับคือจริงๆแล้วสิ่งที่เราได้มากๆนะครับจากจากยุคนี้นะครับเรื่องของการประชุมนะครับนะครับมันมีการประชุมผ่านซูมผ่านไลน์ผ่านอะไรจริงๆแล้วเราก็ทำงานได้ที่บ้านก็ได้นะครับแล้วก็เป็นการให้ความรู้กับเพื่อนๆก็ที่บ้านก็ได้นะครับเป็นงานเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จากตรงนี้นะครับในเรื่องข้อมูลข่าวสารเรื่องสิทธิสวัสดิการต่างๆเราก็สามารถให้ความรู้ได้นะครับเรื่องของการใช้เผยแพร่เนี่ยครับตรงนี้อาจจะเป็นการถ่ายทอดสดนะครับก็ทำให้ที่บ้านเนี่ยเข้าใจทั้งที่ไม่ได้มาร่วมนี่ก็ก็ก็ได้ประโยชน์เยอะนะครับนะครับขอบคุณครับ
เดียวก็พอแล้วมั้ง
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ กลุ่มเดียวก็พอเลยนะ ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะสำหรับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ไม่มีโอกาสพูดนะฮะข้อมูลทั้งหมดที่ท่านเขียนเนี่ยเราจะเก็บแล้วก็เอาไปนำเสนอนะฮะ เดี๋ยวขอมอบของที่ระลึกให้กับกลุ่มแล้วกันนะขอเรียนเชิญอาจารย์หม่อมหลวงกุณฑร มอบของที่ระลึกให้ตัวแทนกลุ่มนิดนึง อันนี้แล้วกันนะฮะ ให้กับตัวแทนกลุ่มท่าน
ไอโฟน ใช่ไหม ไอโฟน ไอโฟน สิบสอง นะครับ ผมนี้ได้ไอโฟนสิบสอง
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับกลุ่ม
แล้วครับ
การเคลื่อนไหวขอกลุ่มนี้ครับ มีสองคนใช่ไหมฮะมีสองคนเชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
ครับสวัสดีครับผมณัฐวัฒน์ ณัชยานนท์เสือเล็กครับจากสมาคมเพื่อผู้